กฎเกณฑ์ใหม่ YouTube มาใหม่อีกแล้ว ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ มากันอีกแล้วครับ บางทีบางคนก็ได้รับอีเมลในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ บางคนบางท่านก็ยังไม่ได้รับอีเมลจาก YouTube Creator นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ดูนะครับว่า YouTube Creator เขามาแนะนำยังไง กฎเกณฑ์ใหม่ครับ เขาบอกว่าใหม่ YouTube Short ที่ยาวขึ้นมาแล้ว เขาว่าประมาณนี้ เราจะเพิ่มขีดจำกัดว่าเวลาสำหรับ Short ตามความคิดของ Creator ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป คุณจะสามารถอัปโหลด Short ที่มีความยาวไม่เกิน สาม นาที นี่คือสิ่งสำคัญที่คุณต้องทราบนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ การสร้างรายได้ Short จากและรายได้จาก Short ตามความยาว หนึ่งถึงสาม นาที วิดีโอที่คุณอัปโหลดก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ยังคงเหมือนเดิม และยังเป็นวิดีโอแบบยาวในช่องต่อไป แม้ว่าจะเป็นวิดีโอแนวตั้งก็ดีแนวนอนก็ได้ หากตอนนี้คุณอยู่ในโปรแกรม partner ของ YouTube วิดีโอเหล่านั้นก็ยังสามารถเปิดสร้างรายได้จากโฆษณาต่างๆ ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ในหลังหลังวันที่ สิบห้า ตุลาคมครับ หลังวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเราอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ อัปโหลดคลิปวิดีโอ จะถ่ายคลิปวิดีโอแนวตั้ง จะถ่ายคลิปวิดีโอแนวนอน ถ้ามีความยาวต่ำกว่า สาม นาที ทาง YouTube จะตัดเป็น YouTube Short นะครับ ทาง YouTube จะตัดคลิปวิดีโอของเราเป็น YouTube Short ถ้าคลิปวิดีโอมีความยาวไม่เกิน สาม นาที ประมาณนี้ครับ แนะนำให้ทุกคนทุกท่านนะครับ หลังวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ให้เราทำการตัดต่อคลิปวิดีโอหรือบันทึกคลิปวิดีโออย่างน้อย สาม นาทีเป็นต้นไป ตั้งแต่ สาม นาทีเป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถถ่ายคลิปในแนวตั้งก็ได้ ถ่ายคลิปในแนวนอนก็ได้ อัปโหลดผ่านแอป YouTube Studio หรือแอป YouTube โดยตรงเลยก็ได้ หรือว่าเป็นหน้าหน้าหน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ สามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอความยาวตั้งแต่ สาม นาทีเป็นต้นไปก็จะมีโฆษณาเข้าด้านหน้าด้านท้าย ด้านท้ายคลิปประมาณนี้ หรือใครจะสามารถเปิดสร้างรายได้ทำคลิปวิดีโอความยาวตั้งแต่ แปด นาทีเป็นต้นไปก็จะมีโฆษณาเข้าหน้าคลิปคั่นกลางคลิปแล้วก็ท้ายคลิป แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ การสร้างรายได้นั้นขึ้นอยู่กับ YouTube นะครับ เขาจะวางโฆษณาให้เราเอง แต่เขาบอกว่าการค้นค้นพบ Short ที่มีความยาวขึ้นใน YouTube เราจะใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ในการอัปเดตตำแหน่งทั้งหมดที่ Short จะปรากฏเช่นหน้าช่องหน้าแรก และวิดีโอแนะนำในฟีดวิดีโอถัดไป ซึ่งหมายความว่าหากอัปโหลด Short ใหม่ที่มีความยาว หนึ่ง นาทีถึง สาม นาที คุณอาจจะยังไม่เห็นว่าวิดีโอเหล่านั้นมีป้ายกำกับว่าเป็น Shorts ในหน้าช่องทันที ขณะนี้คุณยังไม่สามารถสร้าง Shorts ที่มีความยาวมากกว่า หกสิบ วินาทีโดยใช้เครื่องมือ Shorts ที่เราดำเนินการในการอัปเดตเหล่านี้อยู่และจะแจ้งให้คุณทราบเมื่ออัปเดตเรียบร้อยนะครับก็ว่าประมาณนี้นะครับ ส่วนแบ่งรายได้นี่ก็ทาง YouTube ก็ยังไม่ระบุนะครับว่าถ้าเราอัปเดตหรือว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอความยาวต่ำกว่า สาม นาที จะมีรายได้จากโฆษณาหรือเปล่า หรือว่าจะมีรายได้จากการนับยอดวิว ก็ดีสุดครับคือเราทำคลิปวิดีโอจะถ่ายแนวตั้งก็ได้ถ่ายแนวนอนก็ได้ให้ทำคลิปวิดีโอความยาวครับ ความยาวมากกว่า สาม นาทีเป็นต้นไปจะดีที่สุดนะครับ สรุปนะครับก็คือถ้าเราทำคลิปวิดีโอถ่ายแนวตั้ง หรือถ่ายคลิปวิดีโอในแนวนอน ต้องทำคลิปวิดีโออย่างน้อย สาม นาทีขึ้นไปนะครับ สาม นาทีขึ้นไปจึงจะมีโฆษณาเข้าในคลิปวิดีโอยาว แต่ถ้าทำคลิปวิดีโอความยาวต่ำกว่า สาม นาทีหรือว่า สาม นาที ตั้งแต่ หนึ่ง นาทีถึง สาม นาทีเป็นต้นไป ทาง YouTube จะตัดเป็น YouTube Short นะครับ YouTube Short ทันทีทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ จะดีสุดคือให้เราอัปโหลดคลิปวิดีโอที่มีความยาวตั้งแต่ สาม นาที หนึ่ง วินาทีเป็นต้นไป เพื่อปลอดภัยหรือดีสุดคือทำคลิปวิดีโอความยาว แปด นาทีเป็นต้นไปจะมีโฆษณาเข้าด้านหน้าคลิปคั่นกลางคลิปแล้วก็ท้ายคลิปเลยนะครับ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ